สายบันเทิงครัวน้าราม น้าราม จดเข้านอกบ้านมาตะกี้ แอ๊บบ่าถั่ว ต้มน้ำเพี้ยนี่ ปัด เครื่องใน ปิดแก๊สเลย ลาบเหนียว เหนียวเหมาะดู ติดเขียงมันนะ ปอละ โตกำเหมาะจังเหรอ ดู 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 ผักกำนี้ก็ซอยผักครับ จิ้นกำเหนียวเหมาะจังเหรอ สุดยอด ใส่ดีงัวห้องฟ้อนครับ ลาบเหนียวนุ่ย ซอยผักไผ่ มาทำก๋านซุปกั๋นแล้วครับ น้ำพริกลาบน้าราม โตลงไปเลย หนึ่งห่อ เครื่องใน คน เยียะเผ็ดๆ จิ้นลาบ เอาลงไปเลย เหมาะ จิ้นลาบลงไปเลย คน คนให้เข้ากั๋น คนให้เข้ากั๋น ผักไผ่ใบหอม ใส่เข้าไป คนกำ สุดยอด ครัวน้าราม น้าราม อ้าว เรียบร้อย ลาบ วันนี้ลาบ เดี๋ยวคั่วแม่บ้านก่อน แล้วก็ใส่ขมทีหลัง มาคั่วลาบหื้อแม่บ้านก่อนครับ เจียวหอมมันเหลืองเอง แม่บ้านว่าเอามีน้ำขลุกขลิกนะ เอาละ เรียบร้อย ลาบคั่ว เรียบร้อย ซาคั่ว ลาบคั่ว กำนี้ก็มาจัดเต็มหม้อน้ารามครับ ใส่ขมๆ เลยครับนี่ อัดขมเต็มที่ เปิดขวดใหม่พร้อม รสน้ารามมีขายเด้อ ขมมาก ก้นครับ เรียบร้อย ยกไปเสิร์ฟครับ ลาบ ลาบคั่ว มะเขือแจ้ แจ้น้ำป๋า ต้มขี้เพี้ย ครัวน้าราม น้าราม ว้าว ตะเจ๊าจดแอปมาถั่วเน่า ตะเจ๊า ตกมาตอนมาจดลาบไปละ น้าราม ลาบเอาคนเดียว ลาบเองกิ๋นเองนักเลงพอครับ ดีน้อง ดีงัวน้องพร รสน้ารามก็มีขายเด้อ ใส่นักขมนัก ใส่นักขมน้อย บ่ นี่ มะเขือแจ้แจ้น้ำป๋า จิ้มมาก่อนเนาะ เอามะเขือแจ้จุ๊บน้ำป๋าให้กัน เอาเด้อ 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 ลาบงัวเน่อ อื้อหือ เหมาะ <laughs> เหมาะ กรมอุตุว่าฝนจะตกหนัก วันนี้ พอต้องฟ้าเปล่งลึ่ง บอนสีน้าราม ปุ๊เซินบุญ มาแล้ว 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 ผักขาวตอง ผักขาวตองก่ำลังมา เอาลูกเวียงสามา ผักขาวตอง <laughs> ข้าวเหนียว ปั้นแน่นๆ ปั้นแน่นๆ เอาจ้อนมาป่อยนะ บ่ได้เอาจ้อนมาสักใบ เดี๋ยวมาซดอันนี้นี่ ต้องลงขวายหนอน โอ้โห เหมาะขนาดวะ เต็มกำข้าวเลี้ยว กับผักขาวตอง ขาวตองด่างพร้อมมันก็ <laughs> ครัวน้าราม น้าราม เอาจ้อนมาดู อื้อหือ ดาคำตกมันมีจ้อนสักใบ
ผักเลยก่อน
หนุ่ง หนุ่งเฮ้ยสัตว์แล้วบ่ เอาเด้อ เอาเด้อ ต้มน้ำเปียก เหมาะ ครัวน้าราม น้าราม